มีผู้หญิงผมสั้นกับรู้แต่ว่ามีคนหนึ่งผมสั้นแล้วก็คนผมยาวๆหุ่นดีๆแต่ไม่เห็นหน้า
ผู้ชายอย่างเงี้ย
ผู้ชายไม่มีค่ะ
ขับรถอะไรมาป้าพูดไหมคะ
ก็คันที่ว่าอันนั้นนะ
คันที่เป็น
คันที่ว่าหมายถึงว่า
คัน CRV นะเนาะ
ใช่
อ๋อ
สี
คือ
น้ำตาลหรือสีอะไร
สีเทาๆ
น่าจะมันก็จำไม่ได้เหมือนกันเพราะน้องเป็นคนทำ
ป้าคือหลังจากเปิดห้องวันหนึ่งแล้วเช้าอีกวันหนึ่งถึงมาทำความสะอาด
ใช่ใช่ค่ะน่าจะมี
แล้วคนทำความสะอาดเขาว่ายังไงบ้างคะเขาเจออะไรไหม
กินข้าวอย่างเดียว
มีกลิ่นคาวอย่างเดียว
ใช่ค่ะต้องถามว่ามีเจออะไรไหมหนูก็ยังไม่รู้แต่รู้ว่ามีกลิ่นคาว
ค่ะ ค่ะ
อืม
ภายหลังที่เขาออกมาเนี่ยมันภายในห้องเนี่ยมันมีอะไรผิดปกติหรือว่ามีความเสียหายอะไรบ้าง
ก็มีแต่กระจกค่ะอ่างล้างหน้าค่ะที่แตก แต่เราก็ไม่คิดอะไรเราก็นึกว่ามันน่าจะชำรุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันก็นานแล้วเหมือนกัน
แตกหมายถึงว่าเป็นรอยร้าวอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะแล้ว
ป้าได้เล่าให้ฟังไหมครับว่าคืนนั้นนะครับมันมีเสียงอะไรที่มันผิดปกติหรือเปล่าเสียงเปิดน้ำเสียงอะไรมีไหมครับป้าเล่าไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะเพราะว่าตอนกลางวันนะคะไม่ค่อยไม่มีอะไรส่วนมากก็อยู่ในห้องก็มีแต่เสียงหมาอยู่แล้วเนี้ย
ที่ว่ากระจกแก้วแตกเนี่ยเป็นกระจก ประตูบานเลื่อนหรือว่ากระจกอะไร
เป็นอ่างค่ะ
อ่างที่ใช้ล้างหน้า
อ่างล้างหน้าใช่ค่ะมันเป็น อันนั้นอะ
หมายถึงว่าแตกเมื่อไหร่อะคะ
ก็วันที่ลูกค้าเข้ามาแหละค่ะ
อ๋อตอนที่ทำความสะอาดแล้วเขามาแจ้งเหรอคะ
ก็คือเราเข้าไปเห็นเองค่ะ
อืม
ก็คือเราก็ตั้งแต่เขาเข้าห้องไปจนเขาออกเราก็ยังไม่เห็นเขาอะไรอย่างเงี้ย
ว่าแตก อืม
ก็คือเขาหายไปเลย
ค่ะ
ล็อกห้องไว้ แล้วก็ไม่เอากุญแจไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วจำได้ยังไงคะว่าเป็นห้องนี้
ก็ ลูกค้าคือแบบว่ามันก็มีแค่คนเดียวค่ะที่ยังไม่จ่ายเงิน
อืม
แล้วป้าก็บอกว่าเป็นคนชื่อเปรี้ยวเพราะว่าอย่างนี้ แล้วก็ขับรถ นั่นแหละค่ะ
แสดงว่า
ไม่ค่ะคือเขาแค่บอกชื่ออะไรอย่างเงี้ยถาม
ตอนมากันกี่คนนะคะ
สามค่ะสาม
แล้วตอนกลับ
ไม่รู้ค่ะเราไม่ได้สนใจเราไม่รู้เลยว่าลูกค้าเขาจะมาตอนไหน
ไม่น้อง น้องบอกไม่แน่ใจ เพราะว่าป้าเป็นคน
เพราะเขา ตรงเนี้ยมันจะปิดหมดเลยเห็นไหมคะ เพราะว่าถ้ารถเข้าไปเราก็จะไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาพักวันไหนจำได้ไหมครับไม่ได้เลย
จำไม่ได้เลยค่ะ
ป้าอยู่ไหมครับ
ไม่อยู่ค่ะ
เราเอะใจไหมที่ว่ากลิ่นคาวมันเป็นแบบคาวเลือดไหม
คือ
หนูก็เพิ่งรู้มาวันนี้แหละเพิ่งป้ากับน้องเพิ่งเล่าให้ฟัง